ครับวันนี้ก็ทักทายนะครับทุก user ก็แล้วกันนะครับ วันนี้นำเสนอวิถีชีวิต หนุ่ม หนุ่มน้อยนะครับลำชีหลงครับวันนี้ วิถีชีวิตเช้านี้นะครับ มาพบกับอาหารเสริมของเป็ดนะครับ โดยการเอาต้นกล้วยมาสับนะครับ เป็ดจะชอบกินต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ จะเป็นพวก จอกแหนหรือว่าผักบุ้งริมน้ำนะครับ เราก็ทำการตัดเข้ามาครับ ตัดเข้ามาในบริเวณที่เราทำคอกเป็ดนะครับ เป็ดเล็กก็ชอบกินผักบุ้งนะครับ แล้วก็เป็ดใหญ่ก็ชอบกินจอกแหนแล้วก็พวก สัตว์เล็กนะครับ พวกปลาเล็กปลาซิวหรือว่าหอยเล็กๆนะครับ วันนี้ครับเรารีวิวกัน เขาเรียกว่าอาหารเสริมของเป็ดนะครับ เอาไป ใช้ได้นะครับ เป็ดจะโตเร็วนะครับ นี่นะครับ เป็ดตัวนี้ไม่ถึงสี่เดือนนะครับ ตัวโตมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยดูคลิปที่ผมลงนะครับ จากเป็ดตัวเท่าสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ผ่านมาแค่สองเดือนกว่านะครับ ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มหล่อแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องก้อยนะครับ น้องก้อยโตแล้วครับ น้องก้อย นี่ครับ เขาเรียกว่าอาหารเสริมครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ